ไม่ไหวนะ
ใช่
อือ
หรือใช่ไหมเราจะเพลงไหนดี
ครับ อืม
นะก็ภูมิใจนะเพราะเขามีคอนเสิร์ตแล้วเราเห็นภาพพี่ติ๊กเขาก็ภูมิใจของเขานะ
ใช่
เขาก็ปั้นของเขามาและแน่นอนค่ะถ้าเขาเป็นเมนของเราเราก็จะภูมิใจด้วยถูกไหมล่ะ
ครับ
แต่เราในฐานะที่แบบ เห็นการเจริญเติบโตในในงานเขาอะเราก็น่าชื่นชมนะพี่กวงนะ
ใช่ครับ
มาได้ขนาดนี้นะคะก็เป็น อะไรที่ดีนะคะส่วนใครที่อยากฟังต้าอู่ออฟโรดได้รักไม่รู้ภาษานะคะจากซีรีส์รักไม่รู้ภาษา ได้เดี๋ยวก็จัดไปได้รักไม่รู้ภาษาเดี๋ยวนะคะคอยสักครู่ตั้งเอาไว้ให้แล้วนะคะสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้ทยอยทยอยเปิดแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า เมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์ถ้าคุณผู้ฟังติดตามข่าวอันนี้เราไม่อยากจะเรียกว่าข่าวการเมือง
อือฮึ
มันเรียกว่าข่าวปากท้อง
อืม
ได้ไหม
ได้นะ
ถ้าคุณผู้ฟังจะได้ยินนะคะบางคนอาจจะบอกว่าไม่เป็นเป็นไรเลย วันนี้คุณอาจจะยังไม่มีวันที่คิดว่าจะต้องใช้ เรากำลังพูดถึง เบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุ
ครับ
ถ้าเห็นนะคะตั้งแต่เมื่อวาน เป็นราชกิจจาแล้วถูกไหมพี่กบ
ใช่ครับ
ว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉบับใหม่
อือฮึ
ที่จ่ายให้เฉพาะคนจนโดยระบุว่า ขอคัดค้านกรณีที่เอ่อไม่ใช่อันอันอันนี้อันนี้เป็นวลีของคุณหญิงสุดารัตน์ไม่ใช่แต่ว่าภาพรวมอ่ะคือเขาจะจ่ายเฉพาะคนจนถามว่าคนจนในนัยยะของราชกิจจาหรืออะไรเนี่ยคืออะไรก็คือคนที่ไม่มีรายได้
อือ ๆ ๆๆ อืม ครับ
คนที่ไม่สามารถโชว์ว่ามีรายได้ได้เพราะฉะนั้นคนที่มีรายได้อยู่แล้ว
อือฮึ
ไม่จ่ายนะแต่คนที่เคยได้รับอยู่แล้วยังคงได้รับอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
นั่นแปลว่าคนที่เคยได้รับมาก่อนหน้าที่จะมีราชกิจจาฉบับนี้
ครับ
ไม่ต้องกังวลนะคะได้รับต่อไป
ถูก
แต่คนที่กำลังจะได้รับอะ ถ้าคุณสามารถดีแคลร์ว่าคุณมี เงินเงินรายรับรายได้อยู่บ้างคุณจะไม่ได้รับมันถูกป่ะ
ถูกครับ
แล้วถึงวันที่เป็นเราต้องทำไงวะ เพราะว่าถ้าถามเขาก็จะบอกบอกว่ามีข่าวว่าขอให้เข้าใจด้วยขอให้คนที่มีฐานะ เข้าใจด้วย
อืม
เพราะว่าหลายคนมีฐานะก็ไม่ได้อยากเข้าใจ แต่เพราะเขาไม่ได้คิดว่าเขาไปเอาเปรียบหรือเอารัดเอาเปรียบสังคมนะ มันเป็นสิทธิ์ของเขา ซึ่งคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการถูกดูแลป่ะ
ถูก
เราถูกหักประกันสังคมเก็บหอมรอมริบ
อืม ใช่
ค่าประกันสังคมกันตลอดเวลาทุกทุกเดือนถูกไหมคะ
อืม ถูกครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เขาพึงได้ และถ้าเขาได้ <coughs> แล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขามีมากกว่าแล้วเขาได้เขาจะไปให้คนอื่นนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาป่ะสิทธิ์นี้เขาต้องได้รับป่ะ
ถูกต้อง
เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไม่อยากให้แบบที่เขาต้องเลือกให้ดีแคลร์คนที่แบบเป็นคนไม่มีรายได้จริงๆคือเขากลัวบางคนที่มีรายได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไปรับ
อืม
มันมีซ้ำซ้อน
อืม
เขามันเขาเข้าใจตรงนั้นก็เข้าใจ ก็ไปดีแคลร์มาสิว่าคนพวกนั้นน่ะเงินเขามีเงินเท่าไหร่
อืม
กากบาทไปเลยว่าที่บ้านเขาเกิดมารวย
อืม อือ ๆ
<coughs> เขาไม่ต้องได้รับหรอแต่จริงๆถ้ามันเป็นสิทธิ์โดยเท่ากันของรัฐสวัสดิการทุกคนพึงได้
ถูกต้อง
หรือเปล่าได้ก่อนแล้วเขาจะสละสิทธิ์ในเรื่องของเขาใช่ป่ะ
อืม
เหมือนตอนนั้นอีกอะไอ้ที่ไอ้เงินอะไรที่รับแบบบัตรคนบัตรคนจนบางคนไม่จนจริงอันนั้นก็มี
อืม อืม อืม
แต่มันต้องหาวิธี
ใช่ ๆ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย มันมีคนปลอมมา เพราะงั้นยกเลิกไปเลย
อืม
มันก็ไม่ถูกอืม
หาวิธีที่จะทำให้มันใช้ได้จริงกับคนที่เขาต้องการจริงหรือเปล่าแต่ทุกคนถ้ามันถ้าถ้าทุกทุกคือเออเราต้องสอนให้คนซื่อสัตย์ด้วย
ใช่ ใช่อะ
เราก็ต้องสอนให้คนซื่อสัตย์คนบางคนไปรับบัตรคนจนแต่เขาไม่จนนะ
อืม อืม ก็จริง
อันนั้นก็อันนั้นก็โหด
อืม
เพราะว่าบัตรคนจนเขาก็จะมีแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ว่าสวัสดิการผู้สูงอายุชื่อมันบอกว่าผู้สูงอายุ
อือฮึ
ยังจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่จนเหรอ
อืม
มันควรจะเป็นผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยป่ะทุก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 คนป่ะ
อืม
อ่ะเป็นกวงกวงอยากได้ไหมสมมุติว่าเราไม่ได้มีรายได้
อืม
แต่มันมันโชว์ว่าเรายังมีดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นมันก็ต้องได้ป่ะอันยังอยากได้สมมุติอะ
อืม มัน มันเป็นสิทธิ์ที่เราพึงได้อะนะ อืม
ทำงานสะสมมาขนาดนี้
อืม
พี่จะไม่ให้ใช้เลยนะหกร้อยไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะ ใช่
ลดของบางอย่างลง
อืม
และคงตรงนี้ไว้
ใช่
คนจะยินดีบางตำแหน่งเงินเดือนสูงสูง
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ